รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก
สองสองสอง
สอง
สองสอง
หนึ่ง
เด็กเลขตัวแรกนี่หวดนี่ลิลลี่
เจ็ดเก้า
เลขอาจารย์รอเจ้าแน่เลขอาจารย์รอน่ะหุ้ย
เอาคือว่าจังสัน
บอกหวดได้ไม่จะซุยกับซุยเปลี่ยนซื้อหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อซุยอยู่อีกละ
เธอก็บอกคักธุระ
อีเดียแบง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  ซื้อเลขแน่ เอาตัวไหนมามา สี่สี่จ้า อัน หกแปดอันเจ็ดเก้าอันบอสเซอร์เมื่อเมื่อไม่ตาอันกับอันอันตลอดอันเขียกับอันรอด
เว้ยเมื่อเมื่อกัน
เมื่อไหร่คนนี้ไปโรงพยาบาลนะคะ
ได้ไหนเลยเว้ย ก่อนสิรวยเขาต้องสวยก่อน
ซัวบอนี่เธอซัวบอนี้
ผมขนาดสุภาพรเขาช่วยอยู่แล้ว
ตั้งแต่เกิดมาวาสนาน้องบ่คือผู้ใด ร่างกายเป็นชายแต่หัวใจเป็นหญิงเต็มตัวบ่เสียดายดอกเพราะน้องบ่เคยคือสัวได้แค่แต่
เฮ้ยหยุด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 
ยังล่ะยังล่ะ
อุ้ยคัดดีได้จนออกฤทธิ์
อุ้ยทั้งสวยทั้งรวย
มาก็ไปแล้วค่ะขอแค่หัวหมอลำอยู่บันไดเพราะอีฉันสิไปอยู่ไกลเปรียบเหมือนแสงไฟค่อยต่างสีสันว่าแต่ได้ยินเสียงหมอลำห้องอีฉันก็จอง
ฉันให้บอกซื้อเลขรัฐบาลแต่ที่แรกๆก็มาเสือฉัน
โอ้ยฉันก็นึกว่าแต่มันสิบ่อันขนาดนี้เนาะเธอ
มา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 หลุนมาหลุนมาหลุน
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
แปดแปดมาแล้วแปดมาแล้วแปดมาแล้ว
หนึ่ง แปดสองเก้าแปด ศูนย์
มาก็ไปแล้วค่ะขอแค่หัวหมอลำอยู่บันไดเพราะอีฉันสิไปอยู่ไกลเปรียบเหมือนแสงไฟค่อย
ผงขัดหน้าสุภาพรใช้แล้วหน้าสว่างกระจ่างใส
หาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปเลยจ้า
ช้อปปี้และลาซาด้าค่ะ
ธุระ
นิสัย
ไว้คือว่าเป็น
ใต้คอมเมนต์ค่ะ
ใหม่ครีมขัดหน้าสุภาพรแบบมีฝาหมุนปิดเปิดได้หาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่น ช้อปปี้และลาซาด้าจ้า
แม่จ้าอำหนูเอาข้าวโพดมาฝาก
แม่จ้านี่หนูเอาข้าวกำมาฝากจ้า
เอาจังสิแม่สิจัดประกวดสาวงามของน้อย
ไพศนาสิได้หยังจ้า
ได้ลูกชายแม่ไปเลย
ว้าวฮะ
กติการอบแรกช่วงตอบคำถามผู้ใดได้คะแนนหน่อยผู้นั้นตกรอบเลย
กูว่าซึกมากคักๆงาน
เนาะเนาะเนาะแมนอยู่ภาวะเดยเน่นว่าเดยนี่ค่ะ
เว้ยคือว่าเป็น ธุระ นิสัย
คำถามคือถ้าโลกนี้กำลังจะแตกสารอะไรจะพุ่งออกมา
สารตั้งต้นจ้า
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช้ตาหวาน
ลูกหลานสุนทรภู่
คำถามปีนี้ก็ยากยากค่ะ มิกะคิดว่าคำถามปีนี้ยากเกินไปพบกันใหม่ปีหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
รอบสุดท้ายแล้วไผเฮ็ดสูตรบำรุงผิวถูกใจแม่เอาลูกชายแม่ไปเลย
น้ำนมแช่กุหลาบจากเชลเปียกค่ะคุณแม่
ละกูลงกูละกูลงกูละกูลงกู โอมละกูลงกูละกูลงกูละกูลงกู
เอาลูกแม่ไปเลยลูก เลิศเลิศคักเลิศแห้งคัก
สบู่ไอซิกาใช้ดี ดีจนมีแฟนแอะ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 มึงเป็นไผ่บ่บ่ฮะนี่ ทุระ
ว้าตายแล้ว กลัวแล้ว กลัวแล้ว
อุ้ยสูหอนได้เย็นสู มีแนวรับคายบ่เธอ
น้ำแข็งใสนั่นเดแนวรับหอนฉันดีเลย
เอาถ้าเฮายางไปจังสิผิวเฮาสิบ่แหลบ่ดำเบิดทำบ่หนาฉันแหงบอบบางอยู่เธอ
ที่มาบอกบางไงหยามว่าจะมันคือแม่ไข่บ่เป็นอย่างเฮามีโตซอย
ซาลาเปามิวสิกตีนันดินสอพองสุภาพร เลิศ
ไปใส่มาใส่ก็มีแต่หมูแซวแตกหยาบหยาบอยากบอกให้ทราบนี่ละคือสตรียุคใหม่ สตรี นเที่ยวก็เรียกกะเทยวัยทีนวัยสายความสุขทางใจคือได้แลนไม่ออกลาผู้สาย
ขายที่ด้วยว่าตรงนี้วะ
พ่อค่ะซื้อน้ำแข็งใสแน่
ถ้วยหนึ่งสิบบาทจ้า
โอเคบ่ยาก นั่งถาเลย อืมลูกค้าคนแรก เครื่องกับมอดไฟกับมอด หรือเครื่องห่างมือ เฮ้ยยากแขวกูอีกแล้ว แล้วแล้ว เย็นแขว
มันเป็นตะพ่อกินบ่ล่ะสู
นอนนอกก็ว่าเนี่ยล่ะซื้อยี่สิบบาทเป็นบ่
เออ สั่งโหลด
พ่อค่ะ
หยุด กูขายถ้วยเดียวมื้อนี้ กูเย็นแขว
ร้อนจังเลย โอ้ยร้อนจังเลยประเทศนี้โอ้ยร้อน ทำไมมันร้อนจังวะ ไป เฮ้ย ทำไมมันเย็นวะฝั่งนั้นเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเย็นวะ ไปพิสูจน์ฝั่งนี้ดีกว่า เอ้าเอียงวะ
งานไม่การละ
มันบ่หอนติ อ๋อ
ผัวฉันค่ะ เชิญค่ะ นั่งต่อนั่งต่อ
โอ้ เอ้าพวกเจ้าว่าหอนติ
มีไอซิกาทั้งที่สิฮ้อนได้จั่งใด
ก็แค่ขนมช็อกโกแลตคือสิเฮ็ดให้เย็นได้วะ
มอมกับว่าค่ะรับประกันความแซ่บ โอ้ยนั่นมันสบู่สบู่
ฮะ สบู่ติ เจ้าเสื้อเรื่องไอซิกาบอ เย็นคักซะ ทุละ นี่ไอ้เบิ่มถึกใจถึกตับข่อยหลาย แต่เพิ่นบ่สนใจข่อยดอกเพราะข่อยมันแหล่บ่สวย
โอ้บ่ได้เตะน้ำจักลูก
มักเขาหลายติ
อืม
ฉันมีแผน
พวกเธอมาตอนใดเนี่ย มันสิแม่นบ่ล่ะเอา
แม่นคักคัก
มันสิคือบ่ล่ะเธอ
ที่สุด
ขี้ควายนี่นะ
เออ โอ้ยกูตายคักคัก
ตั้งแต่เกิดมาวาสนาน้องบ่คือ
จักสูตรใดของเธอดอก ฉันขั้นค่ายเบิดหรอ
ฉันไปเบิ่งงานด็อกเตอร์เอ็มอ่อนมามือหันนี่เพิ่นมาจากสี่แหม ไปบอกเล่าเศร้าเหตุดองงานใจน่ะ
อืมอืมแมน
เนาะ ฉันมีแผน
แผนอีกละเต
นี่โคตรแอคเน่ปทุมมา
ว้าว
อีหยังเลิศ
มันซอยหยังได้ล่ะเธอ
ดูดซับน้ำมัน กำจัดสิ่งสกปรก สาเหตุที่เธอเป็นสิว
แบบนี้ต้องจัดไป
ไปใส่มาใส่ก็มีแต่หมูแซวแตกหยาบหยาบอยากบอกให้ทราบนี่ละคือสตรียุคใหม่ สตรียืนเดี่ยวก็เรียกกะเทยวัยทีนวัยสายความสุขทางใจคือได้แลนไม่ออกลาผู้ชาย
ขอโทษครับ
ว่าเป็นอย่างจ้า คือว่าหนูเป็นคุย
เอาผมขอเบอร์ไหมครับ
ทุละ
นี่ข้าวหอมเพิ่นมาเบิ่งดวงเนื้อคู่ตัว
เป็นจังไดเอ้ย เบิ่งจากเบ้าหนาแล้ว ได้ผู้ว่าตาตีบ
หึเขาเจ้าสิอยู่ไกลบ่ฮู้เอื้อย
อยู่แถวแถววัดปานี่แหละเธอ
อยู่บ้านทางหุ่นดีจ้า
อยู่กลุ่มไต่ทางพุ่นละ
เย้ฉันมีผู้บ่าวแล้ว เย้ เอาอีนี่เธอเป็นหยัง อ้า เธอ เธอ
เต่า ย้อนเต่า
เต่ามันเสียใจเต่า
นี่ไม่มาใหม่สบายเต่าผงระงับกลิ่นกายบายสุภาพรว่างขายทุกร้านค้าทั่วไป โดยเฉพาะซอปปี้และลาซาด้าเด้อจ้าเด้อ
สดชื่น
ทุละ ปาดเอื่อยอันคืองามแท้วะฉันอยากเป็นคือเขาแท้
เฮ้ย สภาพว่าแต่แม่อันโอ่งตอนขา เฮ้ยสักคิดสักคิด
เธออย่าไปหวอนหมูหลาย โมฉันนั่นออสวย
สวยคือหยัง
สวยขึ้นลิง
ทุละ
ถ้าเธออยากเป็นคือเขาเธอก็ต้องเฮ็ดคือเขาตัว
แม่นความเธอล่ะมันยาก
เราต้องเฮ็ดแบบใด
บ่ยาก
ฟิลเก็บโตนางงามอันดับแรกเธอต้องยางสวย
ตั้งแต่เกิดมา
อันดับที่สองเธอต้องมีแอลเรียวเดียว
หัวใจเป็นหญิงเต็มตัวบ่เสียดายดอกเพราะน้องบ่เคยคือสัวได้แค่แต่งตัวสวีสวัส
ฉันว่าฉันจะเป็นนางงามต้องมีซื้อในวงการเด้
เอาจังสี่บ่ปัตตภีมานี่เจ็ดแสง
อันเธอเสียฉันไปสู่กับมนุษย์ต่างดาวติค่ะ
เจ้าสันกะอัชนีสาวบุญเต่ง
เธอเสียฉันไปซกมากับบัวขาวติ จักบาทสบอนี่
และเธอสิซื้อหยังล่ะคะ
หน้าสวยๆอย่างฉันต้องซื้อมาตาลดามาตาลดามาตาลดา
หน้าของมันคือตดหมามันตัวมาตายค่ะทุละ
อันนั้นของฉัน ฉันมาฉันถอดแล้วล่ะพวกเธอ
เธอก็ถอไว้แท้
ฉันว่าพวกเธอเริ่มผิดจุด
แบบใดนี่
ใส่ร่องยิงแถวให้ฉันมึงกันนะ เหลืองว่าแมนจีวรพระ เฮ้ย
ใส่ลองหาฉันเบิ่งกันนะ
ก่อนเธอสิไปประกวดนางงามน่ะฉันว่าเธอต้องไปเฮ็ดอิหยังอย่างหนึ่งก่อนเด้
ฉันว่าฉันเพียบพร้อมสุอย่างแล้วดิ
ให้บอลในหน้ามูยีบอก
บอกมากกันนะ
แขวเธอกันเหลืองปากเธอก็เหม็น
ให้เว่าอีกอยู่บ่
พอแล้ว พอ ตอนฉันจะเป็นไรกว่านี้ พอแล้ว
พวกฉันมีแนวดีๆมาแนะนำให้เธอ
อีหยังล่ะเธอ
นี่ผงคัดแขวสุภาพร
เราต้องใส่แน่ไหนล่ะเธอ
บ่ยาก
ผงขัดฟันสุภาพร
กระปุกสีเขียวเป็นสูตร original
ใช้แล้วลมหายใจสดชื่น
สุขภาพฟันและเหงือกดี ดี
ซื้อได้ตามลาซาด้าและช้อปปี้ค่ะ
บ่ยาก
ทุระ
เธอได้ยินข่าวบอครีมปทุมมาศเปิดโตพรีเซนเตอร์ใหม่เธอได้ยินข่าวบอ
หน้ากะล้อหลอผิวกะดี ดี ไอ้มอสกับไอ้แบงนั่นเด้เธอ
เธอน่ะต้องใส่บนโลกจากผิวดีคือเขา
ทุละ
เอาลิลลี่เฮ็ดหยังน้อ
อันเธอ กลับก่อนเลยเด้อ ฉันสิให้อายไปส่ง
นิสัย
เมื่อยบ่ละอายได้ยินข่าวว่าช่วงนี้ไปซ้อมบอลหนักบ่แม่นติ
เขาเห็นหน้าเจ้าของเขาก็เซาเมื่อยแล้วล่ะ เอ้อ
อุ๊ย ขอโทษอายเจ็บหลายบ่
เจ็บญ้อนน้อง อ้ายก็เจ็บได้เสมอนั่นล่ะ
อุ๊ย ธุระ
หมู่ไปนำยามเดยถิ่มหมูตลอดเวลา
เธอใจเย็นแน่เห็นใจหมู่แน่เนาะ
เธอต้องเห็นใจฉันบ่แม่นลิลลี่
อย่าสูนเดี๋ยวเหล็กงวดนี้มันสิเคลื่อน
เออแม่นเนาะเฮ้ยคนกำลังศูนย์จะบอกเรื่องกันเละเลยวุ้ย
เธอไม่เคยได้ยินตี
ว่าอย่างอะ
ไปพร้อมเพื่อนกับพร้อมผู้
เฮ้ยฉันละมักคำนี้
ฮิ
หน้าแหล่ๆก็มีผู้บ่าว
อีหยังล่ะฮื้อแหล่ๆนั่น
ว่าจะบ่ได้บอกพื้นเธอเด้อเฮ้ยจะบ่ได้บอกพื้น
แล้วไปสัน
อีหยังอีก สรุปแล้วผู้บ่าวเธอบอกให้อีกเรื่องแม่นบ่
สิมีเรื่องใดอีก ให้น้ำผู้บ่าวมันละ
ไอ้ฟิวนั่นล่ะว่าฉันว่าฉันหน้าแหล่
เอ้า ว่าแต่ไปเฮ็ดหยังมาหน้าคือแหล่แท้
ก็แม่นความเขา
อย่าไหวหมูฉันหลายหมูฉันนั่นหนาบ่แหล่เด้แต่ว่าหนาคือใช้เอง
สรุปพวกเธอเข้าข้างใช่มั้ยเนี่ย
เธอสิอยากหยังเธอกลับไปใส่อันที่ปทุมมาคือจากไอ้มอดและแบงกันเด้
บ่แล้วกับปะ เดี๋ยวสิพาไปซื้อมาใส่
เลิศ
ขมาก็ไปแล้วค่ะขอแค่หัวหมอลำอยู่บ้านใดเพราะอีฉันสิไปอยู่ไกลเปรียบเหมือนแสงไฟค่อยสร้างสีสันว่าแต่ได้ยินเสียงหมอลำห้องอีฉันก็จองอยู่แถวนาหารบ่ได้กวนไผ่ดอกค่ะบ่ได้กวนไผ่ดอกค่ะแต่ว่าใจน้องลา รักสนุกแต่ไม่คิดผูกพันนะคะ
โคนแอคเน่โคนไวท์เทนนิ่งประทุมมาศใช้แล้วหน้าใสกำจัดสิว
ผู้ชายหักผู้ชายหลงจนต้องถีมูไปหาผู้ชาย
บ่ยาก
นิสัยทุละ
ดาวเป็นลูกสกบจบชั้นม หกโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย ร้อนทำไมกาฬสินธุ์มันร้อนอย่างนี้เนี่ยไม่เหมือนกรุงเทพบ้านเราเลย ร้อน
หุยจะแม่นนานมากนะสาวอเมริกันฮึ
บ่แม่นเฒ่าโคกอันไปเก็บเห็ดอยู่อันโคกแล้วบ่บุ
เธอว่า ดอนสิฮู้จักอันเฮ็ดเบื่อบ่เบื่ออยู่บ่
สิยากหยัง ได้มาแล้วก็แกงไปวัดให้หลวงพ่อสันต่อ
เฮ้ยมันเกี่ยวหยังกับแกงไปวัดบ้าน
ถ้ามื้ออื่นเช้าเพิ่นไม่บิณฑบาตนี่แสดงว่าบ่เบื่อ
เอ้าแต่ถ้าเพิ่นบ่มาล่ะ
เตรียมโต๊ะจัดดอกไม้อยู่แม่นเลยจ้ะ
ว้าย
มาแล้วมาแล้ว
พวกเธอได้เว่าพื้นฉันไหม
บ่เหลือ
ลอยเปิด
ไว้
ไปอยู่กรุงเทพบ่พอข่าวเว้าไทยแวะ
โอ้ยก็ให้ฉันเว่าไทยน้อยเห็นว่าไปอยู่กรุงเทพต้องบักดน
ว้ายโดนปะนะ ฉันส้มแค้ว
ไปอยู่กรุงเทพข้าวเดียวหน้าคือขาวแท้ละเธอ
ความลับ
ว้าว
บอกไม่ได้
มีความหลงความลับกับโม พวกฉันบ่ให้เล่นน้ำนึกขา
ชื่อมาเลยไหม
อีหยังนั่น
มามีไม่มีเลย มามี
นี่บอกความลับเธอ
ฉันยอมบอกพวกเธอก็ได้แต่พวกเธอต้องสอนฉันว่าภาษาอีสานนะ
เออเว้าก็เว้า
บ่ยาก คำแรก อีหยังแปลว่าอะไร
ฉันไม่รู้ฉันเพิ่งมาเรียนกับเธอเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงอีหยังแปลว่าอะไร
ฉันไม่รู้ฉันบอกเธอเลยว่าฉันไม่รู้
เอ้าสิบ่ฮู้ได้จังไดฉันกับหัวก็บอกไปเมื่อกี้อีหยังแปลว่าอะไร
หยุดเขาหมายถึงคำว่าอีหยังในภาษาไทยเขาแปลว่าอะไร
อ๋อ ก็อธิบายให้มันชัดเจนน้อย
เธอก็สอนมูดีๆแน่คำต่อไปไผคือใคร
เอ้า แล้วคือใครล่ะ
ไม่ใช่ ไผคือใคร
ฉันจะไปรู้หรอไผคือใครฉันเพิ่งมาจากกรุงเทพ
โอ้ยฉันไม่ได้บ้างว่าจะบอก
โอ้ยคำว่าไผนั่นในภาษาไทยนั่นแปลว่าใคร
โอ้ยฉันปวดหัว
ไซล่ะสุลับเธอว่านั่น
นี่ไงผงขัดหน้าสุภาพร
แล้วมันใส่จังไรล่ะเธอ
ใบหน้าสวยได้ภายในหนึ่งนาที
ไปสันป้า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 
ขมาก็ไปแล้วค่ะขอแค่หัวหมอลำอยู่บ้านใดเพราะอีฉันสิไปอยู่ไกลเปรียบเหมือนแสงไฟค่อยสั่งสีสัน ว่าแต่ได้ยินเสียงหมอลำ
สวยแบบไม่มีความลับ
สวยได้ภายหนึ่งนาที
ต้องผงขัดหน้าสุภาพรค่ะ
พูดละ
แต่ไม่คิดผูกพันนะคะ
เออไปใช้พูนไปหาแลนด์ใหม่ได้ปะ บ๊ายบายไปกันนะ
อยากรู้วะ เอา ทีละอัน อันหน้าพญาคมไปทางไหนฮึ
อยู่ทางขุนจ้า อีหยังวะ อีหยังวะ มีแต่คนแนมแปลกๆเบิดมือเบิดเว้นเลยมือนี่ เฮ้ย
งงละสิ
ก็งงอะสิ
บ่ต้องงง ยกแขนขึ้น
โอ้ยมาได้แท้เตาจะทำยังไงดีเนี่ย
โอ้ย บ่ยาก
สบายเตา ชุดข้าสวยไหม อึ่งเผา
สวยมากขอรับแม่นาย
แต่ชุดสวยไม่เท่าแม่นายหรอกครับ
พวกเจ้าว่าพ่อฤทธิ์ จะหลงไหลในหน้าตาของข้าหรือไม่
ทั้งหลงทั้งไหลแน่นอนครับ
ขอให้ได้เกิดนะขอรับแม่นาย
วันนี้แม่พุตานของข้าคงจะสวยน่าดู
รอนานไหมคะท่านพี่
พูดลอยหรือพูดตาลวะ
ตะลึงในความสวยของข้าหรือเจ้าคะ
เจ้าสวยโดยธรรมชาติอยู่แล้วแม่พุตาน แต่วันนี้ข้าชวนมาลอยกระทง ไม่ใช่ชวนมาลอยหน้าลอยตานะอเจ้า นี่โฟมล้างหน้าสุภาพร ไปล้างหน้าออกซะอเจ้า ล้างหน้าเสร็จเดี๋ยวพี่จะพาไปล้างอย่างอื่นต่อ
ทุละ
คอแดงคักๆแม่นายกูมาแรง
บึมบอมบึมบังคัก
โอ้ เงินก็บ่ใส่ขี้ดีแท้อะ